เขมรแดงไม่มีอาวุธหนักนะเอออาวุธหนักเขาก็จะเป็นเอออาวุธหนักก็จะเป็นพวกเอ่อพวกเบพวกอะไรเนี่ยพวกยิงต่อสู้รถถัง
อ๋อเบสี่สิบนะก็คืออาร์
ครับ
พี จี เนี่ยใช่ไหมครับเบ
ครับครับ ครับเบ
เบสี่สิบ
ครับเขาก็พวกนี้จะแบกพวกนี้อย่างอย่างอย่างสมมติเอาผมผมผมเปรียบเทียบกำลังทหารเขมรแดงช่วงนั้นนะหนึ่งชุดปฏิบัติการของเขา
ครับ
กับหนึ่งชุดปฏิบัติการของเรานะ
ครับ
สิบสองคนสิบสองนายเท่ากัน
เท่ากัน
เขาจะใช้ปืนเอ่อปืนอากาไม่เกินสองกระบอก
อืม
หรือแม้ปืนอากากระบอกเดียว ปืนกลจานกระบอกหนึ่งนอกนั้นเป็นเบเป็นปืนหนักหมดเลย
โอ้ อาร์พีจี หมดเลย
เป็น อาร์ พี จี เป็นระเบิดถ้าเป็นปืนอากาก็เป็นปืนพวกที่สามารถยิงลูกระเบิดลูกระเบิดได้ใส่ลูกแบงค์ยิงระเบิดได้ครับจะเป็นปืนพวกนั้นนะแต่รุ่นรุ่นก่อนที่ผมบอกมันจะต้อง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 เอาขาเอาเอาพานท้ายมันตั้งครับเพราะว่าถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้มันจะกระแทกไหล่หักเลยพอรุ่นใหม่มาเขาพัฒนาขึ้นทีนี้ก็ประทับบ่ายิงได้แล้วประทับบ่ายิงได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม แรงถีบ ครับ
พวกเขมรแดงเนี่ยมันจะใช้อาวุธปืนเล็กแค่ไม่เกินสองกระบอก
อืม
ทำไมถึงใช้แค่สองกระบอกใช้สำหรับยิงถอนตัว เวลาปะทะกันเนี่ย เวลาปะทะกันเนี่ยฮะ พวกนี้จะใช้ทำไมเขาถึงใช้อาวุธหนักผมเคยถามเขาบอกว่า อยู่ในป่าดงดิบเนี่ย มันต้องประกอบด้วยโขดหินต้นไม้ใหญ่เยอะแยะใช่ไหมเถาวงเถาวัลย์ ปืนเล็กยิงไปปะทะกันเนี่ยมันก็ไปโดนต้นต้นไม้โดนต้นหนึ่งต้นสองมันก็หยุดแล้ว
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลแต่ปืนใหญ่เนี่ยปืน
อาร์พีจี
ที่มีสะเก็ดระเบิด
พวกเบนครับ
อาร์ พีจีเจ็ด อาร์พี จี สอง พวกเบเนี่ยยิงไปแตกปุ้มสะเก็ดมันสาดกระจาย